สวัสดีค่ะ วันนี้รีวิวของขวัญวันเกิดของพี่ปุ้ยบ้างนะคะ ปุยลี่ ปุยลี่ โซบิตาเอาของขวัญวันเกิดมาให้ เดี๋ยวเราจะรีวิวว่ายังไงนะ ไม่ต้องรีวิวเนาะ เป็นกรอบรูป แต่ว่ากรอบรูปของนางจะเป็นยังไงนะ มาดูสิ <laughs> ริบบิ้นเนี่ยโคตรแน่น แล้วก็เพื่อนก็เป็นคนเรียบร้อยซะด้วยสิ <laughs> แล้วป้าอูก็เป็นคนเรียบร้อยซะด้วยสิ แกะยังไงวะ นี่ เราใช้ทางลัดดีกว่า ขึ้นทางด่วนเลยนี่ เราไม่ใช่คนเรียบร้อย เพื่อนรู้ ป้าอูรู้ แต่บางคนไม่รู้ ได้ข่าวมาแววๆ ว่า อุ๊ย ได้ข่าวมาแววๆ ว่ามันมีไฟด้วยเพื่อนๆ ได้ข่าวมาแววๆ ด้วยว่ามีไฟด้วย แล้วไฟมันอยู่ตรงไหนวะ บอกแล้วถ้าเมาอะไฟมันจะพังนะ เราต้องตั้งสติก่อน เฮ้ย เดี๋ยววะ เฮ้ย มันยังไงอะ เฮ้ย มันมีไฟเว้ย <laughs> นี่ น่ารักชิบเป่งเลย น่ารัก น่ารักอะ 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 โคตรน่ารักเลยปุยลี่ ในห้องเรามีแต่ของขวัญจากปุยลี่คนเดียวเลยเนี่ย โอ้ย น่ารักว่ะ เดี๋ยวเอากรอบโฟมดิ เอาแมทโฟมมันให้มันไหล จึ้งว่ะ แล้วทีนี้แล้วไฟมันจะอยู่ได้กี่วัน เปิดตลอดได้เปล่าวะ เปิดตลอดได้เปล่าวะ น่ารัก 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 น่ารักดิ น่ารักชิบเป่งเลย เฮ้ย แล้วไฟมันจะอยู่ได้นานเท่าไหร่อะ ไปนี่ได้ไหม จริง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  น่ารักป่ะ น่ารักป่ะ สุดยอดเลย รักนะปุยลี่ เก่าเจ๊ง สุดยอดว่ะ สุดยอดเลย สุดยอดเลย น่ารัก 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 น่ารัก